ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ด่วน นายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ตั้งคณะกรรมการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีนะครับ นายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังจากประชุมเสร็จเนาะ ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนายกเข้าใจนะครับ ถึงความต้องการประชาชน ไม่ว่าจะลงพื้นที่ไปที่ไหนเนี่ยทุกคนจะถามนายกเมื่อไหร่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น นายกเมื่อไหร่จะแจกเงินดิจิทัลนะครับ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลกำลังรอข้อมูลจากหน่วยงานที่สอบถามไปเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัลนะครับ และตอนนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว นายกบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่นายกเนี่ยได้ทวงถามไปเนี่ยได้ยินเสียงของประชาชนเช่นกันว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยรอโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมากระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีการชี้แจงแล้วก็แถลงอีกทีนะครับ ซึ่งเขาได้มีการประชุมไปครั้งล่าสุดแหละ เขาก็ให้เวลาประมาณ สามสิบ วัน จะมีการประชุมสรุปอีกครั้ง เดี๋ยวต้องรอว่าเขาจะมีการประชุมสรุปอีกรอบเมื่อไหร่ แล้วสตางค์จะเกาะติดให้นะครับ ใครที่รอเงินดิจิทัลอยู่นายกบอกว่ายังไม่ได้ยกเลิกนะครับ แต่ต้องรอการอัปเดตจากทางรัฐบาลอีกที ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย และการสตางค์จะไปตามข่าวให้ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสาร อย่าลืมนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดีย ส่งข่าวให้ฟรี ไม่คิดเงินครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ